สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเทียนอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหัวข้อที่ทุกคนขอมาค่อนข้างในคอมเมนต์แล้วก็เห็นแบบพิมพ์มาขออะไรเงี้ยนะคะ ก็คือแต่งหน้านะคะ ก็วันนี้เทียนก็จะพามาดูให้ดูว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนมีดีอะไรยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะ ขอบอกและย้ำอีกครั้งก่อนเลยนะคะว่า เทียนไม่สนับสนุนให้แต่งหน้านะคะ โดยเฉพาะถ้า รักษาสิวอยู่สิวกำลังเห่อะนะคะ แบบ อย่างเราตอนที่รักษาสิวอยู่อะ ไม่ได้แต่งหน้าเลยแบบอาจจะปีนึงครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถ้ามันจำเป็นจริงๆเข้าใจไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเครื่องสำอางอะมันมีสีเนาะแล้วก็ ทุกอย่างอะค่ะ คือสามารถนำไปสู่การระคายเคืองแล้วก็นำไปสู่สิว ได้นะคะ แต่ว่า มันต้องแต่งก็จำเป็นนะคะ วันนี้ก็จะมาทา ให้ดูการแต่งหน้าของเทียนว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้เป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็ ขอบอกก่อนเลยว่าไม่เคยเคลมไม่เคยบอกนะคะว่าแต่งหน้าเก่ง อันนี้คือแค่วิธีที่เทียนใช้นะคะ วิธีที่เทียนทำแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ใช้สามารถนำไปปรับเปลี่ยนเอาไปผลิตภัณฑ์ที่แนะนำเนี่ยสามารถนำไปปรับเปลี่ยนไปให้เข้ากับรูทีนการแต่งหน้าสไตล์การแต่งหน้าของแต่ละคนได้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือ Physicians Formula เนาะก็ตัวนี้ก็คือวันนี้ที่เราจะพูดถึงเนี่ยมีแบรนด์นี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ในด้านแต่งหน้าของเขาเนี่ยคือถือว่าดีมากเลยเนาะเป็นแบบแบรนด์เวชสำอางที่ดีสำหรับการแต่งหน้านะคะ ตัวนี้เป็น Toner and Setting Spray นะคะ Physicians Formula The Essence of Healthy นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถฉีดเป็นโทนเนอร์ได้เลยเนาะแต่ว่าเราไม่ใช้นะคะ เราจะใช้แค่สำหรับเป็น setting spray นะคะ แต่ก็บอกไว้ก่อนว่าเผื่อใครอยากใช้ เป็นโทนเนอร์ได้เลยนะคะ อันนี้เขาแบบแกะอย่างนี้ได้ด้วยอะแบบ น่ารักมากเลยแกะอย่างนี้ได้ ก็คือเขาจะมีไนยาไซยาไมด์นะคะ แล้วก็จะมีสารสกัดจากกาแลคโตไมเซสนะคะ 95% เนาะ สารสกัดจากกาแลคโตไมเซส 95% นะคะ หรือว่าเรียกที่เรียกอีกชื่อว่าหัวเชื้อพิเทรานะคะ ก็น่าจะเคยได้ยินที่ตัวของ SK2 อะค่ะ สารที่ได้จากการหมักบ่มยีสต์สกุลกาแลคโตไมเซสนะคะ ตัวนี้ก็ น่าจะเห็นได้เยอะนอกจาก SK2 แล้วเนาะ คือตัวเนี้ยถ้าใครอยากใช้อะสามารถเป็น dupe ของ SK2 ได้เลยนะคะ ก็คือตัวเนี้ยแบบดีมากแบบจริงๆแบบแทบจะเอาเป็นแทนแบบตัวมิชะกับ ตัวนีโอเจนที่เป็นสารตบน้ำตบได้เลยนะคะ แต่ว่าเราก็จะส่วนใหญ่เราจะเอาไว้ใช้แค่สำหรับ setting spray เนาะ แต่คือดีมากตัวเนี้ยแทบจะเป็นตัวเดียวในทั้งหมดเนี้ยที่ วันเนี้ยที่แนะนำมาทั้งหมดเป็นตัวเดียวที่แนะนำว่าใช้ในรูทีนปกติได้เลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ว่าเราไม่แนะนำให้แต่งหน้านะคะ ยิ่งถ้ารักษาสิวอยู่เนาะ โอเค ตัวนี้ก็คืออันนี้นะคะ ก็คือเขาจะมีวิตามินอะมิโนแร่ธาตุต่างๆนะคะ แล้วก็ ช่วยส่งเสริมให้ผิวแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ผิวดูเต็มแน่นอิ่มฟูเนาะ ก็คืออย่างตัวเนี้ยใช้ไปจะแบบ พอแต่งหน้าเสร็จเนาะ setting spray ไปจะแบบผิว glow แบบใครที่ชอบ glow glow แบบไม่ชอบ matte อะไรเงี้ยก็คือตัวเนี้ยแบบช่วยได้ดีมาก แล้วก็เขาจะซ่อมแซมผิวที่สึกหรอเนาะแล้วก็ส่งผลให้ ที่เขาบอกมาว่า galactomyces คืออะไรนะคะ แล้วก็กระชับรูขุมขนกระชับ ลงเล็กลงนะคะ แล้วก็ทำให้กระบวนการผลัดเซลล์ผิวของร่างกายเราเนี่ยดีขึ้นทำงานดีขึ้นนะคะ ก็คือเหมือนพูดง่ายๆว่าจะลดริ้วรอยนั่นเอง เพราะว่าถ้าร่างกายกระบวนการผลัดเซลล์ผิวของผิวของเซลล์เราเนี่ยไม่ดีเนี่ยก็คือจะทำให้เกิดริ้วรอยเกิดการเหี่ยวย่นนะคะ ก็สรุปก็คือช่วยลดริ้วรอย ช่วยความหมองคล้ำนะคะ แล้วก็ปรับสภาพผิวให้กระจ่างใสแล้วก็ลดการอักเสบของ ลดการเกิดของสิวอักเสบนะคะ อย่างที่พูดไปก็จะเห็นในหลาย ๆ skincare ตัวนี้สามารถใช้ในการเซต makeup ได้เลย แต่ว่ามันจะไม่ได้แน่นแบบติดทนไปงานแต่ง หรือไปอะไรที่แบบต้องติดทนมาก ๆ เหมือนแบบ setting spray ในท้องตลาดนะคะ แต่ว่าพวกนั้นมันก็จะไม่ดีกับสิวเนาะ แต่คือตัวเนี้ยมันดีแล้วมันก็เซตได้ระดับหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็สมมติว่าปกติเราจะใช้แค่เป็น setting spray แต่ว่าอันนี้คือเรา น้ำตบ moisturizer กันแดดอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ โทนให้ดูอันหนึ่งเนาะโอเค
อันนี้ก็โทนไว้ แล้วก็
เราจะไม่ใช้ BB ครีมไม่ใช้ Foundation ไม่ใช้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ สิ่งที่เราใช้ก็คือจะเป็นกันแดดที่มี tint นะคะ กันแดดที่มี tint ตัวนี้ที่เราใช้อยู่ก็คือ ไม่รู้รู้จักกันไหมชื่อ Undefined นะคะ Undefined Beauty R&R Sun Serum เนาะก็คือแบบแพ็กเกจเขาจะแบบน่ารักมากเลย เดี๋ยวโชว์ให้ คือกล่องน่าจะทิ้งไปแล้วเดี๋ยวโชว์ให้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือตัวจริงเนาะ จะสกปรกหน่อยนะคะทุกคน คือตัวนี้ที่เราใช้อยู่ก็ตัวนี้เนี่ย ก็คือ มีสีเบาๆเนาะ มี 3 เฉดนะคะ ตัวนี้ซื้อไม่ได้ในไทยเนาะ ก็คือสามารถสั่งได้จาก Amazon อย่างเราก็คือไปหิ้วมาเลยนะคะ ไปหิ้วจากอเมริกามาเนาะ มี SPF 50 นะคะ tint ก็ เป็น tint เนาะ อันนี้ก็คือมี 3 เฉดของเราก็คือเฉดกลางนะคะ เดี๋ยว อันนี้ให้ดูคือจะประมาณนี้ เห็นไหม เราก็จะละเลงเลยนะคะ ก็คือปกปิดได้ไม่เยอะนะคะ อย่างเราก็คือแบบจากประจำเดือนครั้งที่แล้วก็คือมีรอยสิวพวกนี้เนาะ ก็คือแบบปกปิดได้แบบระดับหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเราใช้เป็นกันแดด tint นะคะ แต่ว่า ทับจากกันแดดปกติไปอีกเนาะ อันนี้คือตัวของUndefined นะคะ ตัวที่เราใช้อยู่ แต่ว่าตัวที่อยากแนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของ Eucerin นะคะ Sensitive Mineral Face Sunscreen นะคะ ตัวนี้ตัวใหม่เนาะ ก็คือแบบดีอะแบบ น่าจะมีเฉดเดียว แต่คือเขาบอกว่าแบบใช้ได้กับทุกเฉดสีผิวนะคะ มี 5 Oxtiel นะคะ ตัวนี้เราไม่มีกล่องกับคนเหมือนกัน มี 5 Oxtiel เหมือนantioxidant เหมือนตัว Age Defense อะค่ะ เหมือนตัว Age Defense ตัวนี้ แต่ว่าเขาดีคือตัว tint เนี่ย ไม่มี homosalate นะคะ คือตัว Age Defense ตัวเนี้ยเมื่อกี้เขามี homosalate เนาะ เหมือนถ้าใครได้ดูตอนที่แล้วนะคะ ก็คือ homosalate เนี่ยเขาจะมีความเป็น toxicity นิดนึง มีความเป็นพิษนิดนึงเนาะ ก็อย่างตัว Eucerin Sensitive ตัวเนี้ยไม่มี homosalate นะคะ ก็คือใช้ได้สบายใจได้เลยนะคะเนาะ ตัว Eucerin ที่มี tint ที่เราแนะนำเนี่ย คือเขามี zinc oxide ในการกันแดดนะคะ ไม่มี homosalate แล้วก็แบบคือดีคือแบบ ซื้อได้ใน iHerb เลยนะคะทุกคนก็แบบตัวนี้ก็คือดีเหมือนกัน แล้วก็คือสิวไม่ขึ้นเนาะ แล้วก็อีกตัวนะคะ ตัวนี้ก็ถ้าใครแบบที่กำลังแบบใครหน้าแดงง่าย ใครยังมีรอยสิว มีความแดงต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็ดีก็Cetaphil นะคะ Redness Relieving นะคะ เป็น Daily Facial Moisturizer นะคะ with Sunscreen ก็คือเป็น Moisturizer ด้วย แล้วก็เป็น Sunscreen ด้วย แล้วเขาก็แบบมี tint หน่อยๆนะคะ สั่งได้จาก iHerb เหมือนกันนะคะ ใครเป็นรอยสิว สิวอยู่นะคะ ก็คือแนะนำตัวนี้เขาจะช่วยปกปิดได้ระดับหนึ่ง แล้วก็จะผ่อนคลายผิว ผ่อนคลายความแดง ลดความแดงต่างๆ เขามีวิตามิน E อะไรพวกนี้ด้วยเนาะ โอเค อันนี้ก็คือของ กันแดดที่มี tint นะคะ แล้วก็แต่ว่าทุกคนอย่าลืมนะคะว่า Foundation BB Cream CC Cream Cushion อะไรต่างๆ จะทาแทนกันแดดไม่ได้นะคะ ไม่ได้ทำกันอยู่ใช่ไหม ก็คือ พวกเนี้ย กันแดดก็คือกันแดดนะคะทุกคน ทุกคนต้องทากันแดดก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปแต่งหน้าไป cushion ไป BB Cream อะไรต่างๆเนาะ คนละเรื่องนะคะ ปกป้องไม่เหมือนกันเนาะ อย่างใครแบบเคยเห็นอันนี้บ้างคะที่แบบหมอ skin เขาหรือใครสักคนเนี่ยในต่างประเทศแบบอินฟลูเอนเซอร์ในต่างประเทศอะเขาทาให้ดูว่าถ้าจะทาพวกเครื่องสำอางเนี่ย ให้ปกป้องเท่ากับฉลากนะคะทุกคนเท่ากับฉลากไม่ใช่ปกป้องเท่ากับกันแดดปกตินะคะ ปกป้องเท่ากับฉลากของเขาเนี่ยต้องทาเยอะแค่ไหนนะคะ เห็นปะคือน่ากลัวมากคือเราไม่มีทางทาอย่างนั้นออกบ้านอยู่แล้วนึกออกไหมคะก็ ต้องทาเยอะขนาดนั้น แล้วยิ่ง SPF ค่าปกป้องของพวกฉลากพวกเครื่องสำอางเนี่ยยิ่งน้อยอยู่แล้วเนาะแบบ20 25 15อะไรเงี้ยคือ ยิ่งไม่โอเคแล้วยิ่งแบบไม่มีทางมีส่วนประกอบที่ปกป้องถึงแบบ UVA ที่ยาวๆแบบ Ultra Long UVA อะไรพวกนี้นะคะ ไม่มีทางเลยเนาะก็คือกันแดดก็คือกันแดด cushion BB cream foundation อะไรต่างๆ ก็คือแยกกันไปนะคะสำหรับคอนซีลเลอร์นะคะ ใครเคยเห็นบ้างที่มันเป็นตลับแบบมีสีม่วง สีแดง สีเขียว สีเหลืองอะไรพวกเนี้ยค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นเอามาเป็นคอนซีลเลอร์สีเขียวได้เนาะตัว Procure นะคะ Rosacare Hydrogel นะคะ ตัวนี้เห็นไหม ก็คือ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เป็น rosacea นะคะ หรือว่าโรคผิวหนังอักเสบ rosacea นะคะ ก็ใครที่แบบมีผิวแดง มีผื่นแดง มีตุ่มแดงเนี่ย ก็คือเอามาปกปิด ความแดง รอยสิวแดงได้ด้วยนะคะ เขามี Licorice Root เนาะที่ช่วยลดรอยแดงนะคะ ลดรอยเนาะ แล้วก็มี Cucumber ก็คือผ่อนคลายความแดงนะคะ ผ่อนคลายผิวระคายเคืองต่างๆเนาะ ก็ตัวนี้ก็คือเป็นสีเขียวก็ปกปิดได้เลยแบบของเราแบบหมดไปนานแล้วเนาะ มันจะแบบบีบออกมา มันจะเป็นสีเขียวเลยอะค่ะทุกคน เดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ดูเนาะ แล้วก็ตามทฤษฎีตัวเนี้ยคือดีจริงแบบทุกอย่างใช้ได้เลยนะคะ ถ้าใครผิวแดงง่าย แล้วก็มีรอยแดง แล้วก็อยากแบบช่วยผ่อนคลายอะไรเงี้ยค่ะ แบบปกปิดรอยแดงระดับหนึ่งอะไรเงี้ยใช้ได้เลย แต่ว่าสำหรับเราเนี่ย คือเราไม่ค่อยชอบเนาะ ตอนนั้นเรารู้สึกมันไม่ค่อยเหมาะกับผิวเรา ยิ่งเราแบบเป็นคนแบบผิว undertone สีเหลืองเงี้ยค่ะ คือยิ่งแบบมันไม่ค่อยเหมาะอะเนาะ แต่ว่าก็คือใครเป็น rosacea นะคะ แล้วก็ใครมีผิวแดงความแดงต่างๆ ก็คือใช้ได้เลยนะคะเนาะ แล้วก็ต่อไปก็เราจะมาแต่งหน้าต่อเนาะ ของเราที่ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ก็คือตัว Maybelline อันนี้ทุกคนอย่าใช้ตามนะคะ คือเราใช้แบบแค่คอนซีลเลอร์ใต้ตาเฉยๆเนาะ ก็คือตัวที่เราใช้ก็คือ Maybelline ตัวนี้ แล้วก็แบบ ใช้ปกปิดรอยนิดนึง ถ้าแบบต้องออกงานอะไรนะคะ ก็จะแบบปกปิดรอยนิดนึง ทุกคนอย่าใช้ตามนะ เดี๋ยวเราจะบอกว่าแบบคอนซีลเลอร์ตัวไหนที่โอเค แต่ว่า แบบยิ่งตอนเนี้ยแบบเราไม่ค่อยมีสิวรอยสิวอะไรแล้วเนี่ยเนาะเราก็เลยแบบ ค่อนข้างใช้คอนซีลเลอร์ไปเรื่อย เราแบบใช้ตัวนี้เนาะแบบไม่ได้ใช้บ่อย ส่วนใหญ่ใช้แค่ใต้ตาเนาะ แล้วก็เมื่อก่อนเดี๋ยวข้างล่างเนี่ยเราจะบอกว่าแป้งตัวไหนที่เอามาแทนเป็นแบบคอนซีลเลอร์ได้นะคะ หรือว่า เป็นอย่างเมื่อก่อนใครเคยรู้จัก La Roche-Posay บ้างที่มันเป็น compact แบบตัวเนี้ยหมอ skin ก็ตอนที่เราไปหาหมออะหมอผิวหนังก็คือแนะนำให้ใช้ตัวนี้เขาคงได้แบบ เซลล์ La Roche มาขายให้ขายในคลินิกอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็คือมันก็แบบดีระดับหนึ่งคือมันเป็น marketing เนาะแต่ว่ามันก็ดีระดับหนึ่งแต่ว่ามันเลิกผลิตแล้วอะคือตัวเนี้ยถ้าใครอยากได้แบบความ matte แบบไม่สนว่าต้อง glowy หรือว่าแบบค่อยมาใช้ setting spray ให้ glow อะไรเงี้ยก็คือตัวเนี้ยคือดีดีมากเลยเนาะแบบมันปกปิดทุกอย่างเมื่อก่อนเราชอบมากแต่แบบอยู่ดีมันก็เลิกขายก็คือแบบเซ็ง ตอนนี้เราก็คือมาใช้นะคะ เป็น แป้งตัวนี้ใครเคยรู้จักตัวนี้บ้าง ตัวนี้เคยชอบมาก แต่ว่ามันสั่งไม่ได้ เคยสั่งซื้อมาง่ายเนาะ สั่งได้ใน iHerb แต่ว่าตอนนี้มันต้องสั่งจาก Amazon หรือว่าไปหิ้วมาเท่านั้นนะคะ ตัวของ Derma E Derma E ตัวนี้ก็ดีนะคะ ยี่ห้อดีเนาะ แบบเป็นเวชสำอางที่โอเค เป็นตัว Sun Protection Mineral Powder นะคะ SPF 30 เนาะ ก็คือเป็น มันจะเป็นแบบแท่งอะค่ะทุกคน เป็นแท่งแบบ สามารถแบบใช้แบบ reapply ได้นะคะ ก็คือไม่ให้หน้ามันเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบ translucent นะคะ ก็คือไม่มีสีเนาะ ก็คือปกปิดความมันเนาะ แล้วก็เป็นแป้งฝุ่นได้ อย่างตัวเนี้ย กับอีกตัวที่ตอนนี้เราใช้อยู่ก็คือตัว Super Goop นะคะ Super Goop เนาะResetting ตัวนี้ก็ดีนะคะ ใช้แทนได้เลย แต่ว่ามันจะราคาสูงกว่าตัว Derma E นิดนึงเนาะ ตัว Super Goop คือตัวนี้นะคะ Resetting Powder เนี่ย ตัวเนี้ยสามารถใช้แต่งหน้าได้ด้วย หรือว่า ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าเวลาทากันแดดอะจริงๆมันต้อง reapply ต้องทาใหม่ทุกๆแบบ2ชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ เพราะแบบมันทาไปแล้วมันก็ UV UV มาปกป้องปกป้องสะท้อนออกไป แล้วก็แบบมันต้อง reapply ใหม่อะเนาะ สมมติใครเข้าออฟฟิศแล้วจะออกมาไปกินข้าวเที่ยงอะไรเงี้ย สามารถไม่อยากแบบไม่ได้ล้างมือหรือว่าไม่อยากทาครีมใหม่แบบเจอฝุ่น เจอสิ่งสกปรกความมันอะไรต่างๆ ไม่อยากแบบทาครีมใหม่ทันทีอะไรเงี้ยนะคะ ก็สามารถใช้พวกแป้งพวกเนี้ย reapply ได้นะคะ คือแบบไม่ได้ล้างมือมันก็ทาได้เนาะ ก็คือเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือเขาจะมีแป้งตรงนี้เนาะ อย่างเราก็คืออย่างเทียนก็คือแบบ ถ้าซื้อใหม่ทั้งแท่งอะมันจะแพงอะเนาะค่ะเนาะ ก็เลยแบบ จะซื้อแบบ ซื้อแท่งแรกมาแล้วนะคะ แล้วก็ ซื้อเฉพาะข้างล่างที่ แป้งฝุ่นที่เติมข้างล่างมาแบบ มาเติมเอาอะนะคะ อีกตัวนะคะ ตัวนี้สั่งได้จากใน iHerb เหมือนกันเนาะ ก็คือเป็นแป้งฝุ่นแบบเป็นกระปุกอย่างนี้จริงๆเลยนะคะ ถ้าใครไม่อยากใช้เป็นแท่งก็ใช้เป็นกระปุกแทนเนาะ ก็คือตัวของ Physicians Formula นะคะMineral Wear Loose Powder เนาะ มี 3 เฉดสีนะคะ ของเราเป็น translucent นะ ใช่ไหม ของเราเป็น translucent ไม่มีสีเนาะ เป็น translucent แบบนี้นะคะ ก็คือ นี่ ตัวนี้ก็คือแบบ ส่วนประกอบ minimalist สุดๆนะคะ ก็คือแบบสามารถใช้ได้เลยแบบดีมากแบบ ไม่ต้องมีส่วนประกอบเยอะให้แบบ แพ้ง่ายระคายเคืองง่ายอีกนะคะเนาะ อันนี้ก็คือเราก็จะพยายามปิดมันนะคะ แบบตรง T-zone ของเราเนาะของเทียนเนาะ ต่อไปนะคะก็ ใครอยากใช้แบบแป้งตลับโบะอีกที อันนี้ก็เป็นอยู่ใน category แป้งเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็ Physicians Formula เหมือนกันเนาะ ตัวนี้เป็น ชื่อ Press Powder นะคะ Airbrushing เนาะ มี 3 เฉดสีเหมือนกันนะคะ มี Creamy Natural มี Translucent นะคะ ของเราเป็น Translucent เนาะ แล้วก็มี Creamy Natural กับตัวอีกอันอะสีเข้มหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือเราเนี่ยเอาตัวนี้มาใช้ คือแบบมันบอกว่ามันเป็นแป้งตลับนะคะ แต่ว่าแบบมันไม่ได้เหมือนแบบ อาจจะต้องใช้แปรงแบบของตัวเองอะไรอย่างงี้ป่ะแต่ว่าแบบเขามีแปรงอันนี้ค่อนข้างจะพังหน่อยเขามีแปรงอย่างนี้มาให้เนาะแล้วก็แบบเรารู้สึกมันแบบไม่โอเคอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าใครใช้แปรงแล้วก็แต่งหน้าเก่งอะไรเงี้ยก็ลองใช้อันนี้อาจจะโอเคแต่ว่าของเราที่เอามาใช้เนี่ยเราเอามาแค่ไฮไลท์กับปกปิด สิวที่อยากปกปิดเพิ่มอีกนะคะ แล้วก็แบบ ปิดสิวนะคะอันนี้ก็คือตัวเนี้ยปลอดภัยเนาะสามารถใช้แบบปิดสิวเป็นคอนซีลเลอร์แบบ แทนได้นะคะ อย่าง Maybelline เมื่อกี้เราไม่แนะนำสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ ใช้ตัวนี้แบบคือมันจะแบบมันจะไม่ค่อยเนียนเท่าคอนซีลเลอร์เนาะแต่ว่าแบบ มันก็คือ ปิดได้แบบ อันนั้นก็คือ category แป้งทั้งหมดเนาะPhysicians Formula เยอะมากอย่างที่บอกนะคะ ก็ต่อไป มีคนถามถึง cushion นะคะมีคนถามถึง cushion ก็คือตัวเนี้ยไม่เชิง cushion แต่ว่าเนื้อมันคือจริงๆมันเป็นแบบเขาบอกมันเป็น compact makeup เนาะแต่ว่าเนื้อมันแบบ creamy เหมือน cushion มากนะคะ Neutrogena นะคะ Healthy Skin Compact Makeup นะตัวเนี้ยถ้าใครได้ดูตอนที่แล้วอีกครั้งเหมือนกันนะคะก็ เราชอบของอเมริกามากเลยเขาจะแบบ อะไรแบบฉลากแบบน่ารักแบบ ประหยัดพื้นที่อะไรเงี้ยอันนี้ก็คือกางออกมาได้แบบนี้ เนาะก็คือถ้าใครดูตอนที่แล้วเนี่ยตัวนี้มี homosalate นะคะ ไม่ช็อกเท่าไหร่แต่ว่ามี oxybenzone มี oxybenzone ถ้าใครได้ดูตอนที่แล้วก็จะรู้ว่ามันเป็นพิษที่สุดและอย่างกันแดดที่เราพูดมาแทบไม่มีตัว oxybenzone เลยเนาะก็ อย่างแบบอย่างตัวAge Defense เนี่ยเขาเขียนเลยนะเขาแบบ no oxybenzone เนี่ยก็คือแบบเป็นตัวที่ค่อนข้างอันนั้น เนาะก็ ตอนนั้นที่เราซื้ออะเรายังไม่รู้นะคะแล้วก็ ลองไปคิดดูอย่างเราเนี่ยก็ยังใช้ตัวนี้อยู่นะคะก็ ลองคิดดูว่าแบบจะยังไงก็คือปกติเนี่ยถ้า งานไม่ใหญ่เราจะใช้ tint จบเลยนะคะหรือว่า tint กับแป้งจบเลยนะคะแต่ว่าถ้างานใหญ่หรือว่าต้องถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยก็จะ ขั้นตอนแบบนี้ที่เห็นมาเลยนะคะ น่าจะประมาณนี้ก็ทุกคนต้อง อย่างที่บอกเหมือนตอนที่แล้วเนาะลองคิดดูนะคะว่าอยากใช้ไหมแบบโอเค oxybenzone ไม่ดีกับ สัตว์ในน้ำ ถ้า จะไปทะเลเราก็ไม่ใช้เนาะส่วนใหญ่เราจะใช้บนบกนะคะแล้วก็ ระบบสืบพันธุ์เป็น chemical sunscreen ระบบเข้าซึมสู่เลือดได้ง่าย ไปขัดขวางไป เลียนแบบฮอร์โมน กระทบกับระบบสืบพันธุ์อะไรเงี้ยก็ ไม่ได้อยากมีลูกหรือไงก็เราก็ลองคิดดูเองนะคะ ก็คืออย่างเราก็นานๆทีใช้เนี่ยจะแบบปีนึงนะจะประมาณแบบ5ครั้ง อะไรประมาณเนี้ยค่ะแบบคือเพราะเราไม่แต่งหน้าจริงๆนะคะโอเค
ก็คือถ้าใครไม่อยากใช้ออกซิเบนโซนนะคะ ก็จะแนะนำตัวนี้อีกตัวนะคะ เป็นของยี่ห้อ Avène นะคะ ที่เขาเด่นเรื่องพวกน้ำแร่แร่ธาตุต่างๆ พวกนี้นะคะ ก็ตัวนี้ก็เป็นเนื้อ creamy เป็นคล้ายๆ cushion เหมือนกันนะคะ มีหลายสี2สีนะคะ แต่ว่า มันแอบหาซื้อยากนิดนึง ก็คือตัวเนี้ยตอนที่เราไปอเมริกาเราไปหิ้วมาก่อนหน้านี้เราก็ใช้ตัวนี้เป็นหลักนะคะ
มีแค่นี้เลย เดี๋ยวเราจะมา setting spray กันเนาะขอไปแต่งหน้าที่เหลือแล้วจะมาใส่ setting spray ให้ดูนะคะ
ขอโทษด้วยนะคะทุกคนพอดีเทียนปรับมุมกล้องแสงสีก็เลยเพี้ยน เพิ่งมาเห็นตอนตัดต่อนะคะ ไม่ได้มีเวลาถ่ายใหม่ ยังไงก็ทนด้วยกันนิดนึงนะคะขอบคุณค่ะ
ไปแต่งหน้าที่เหลือมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใช้ setting spray กันเนาะ ก็คือก็แค่ฉีดปกติเลยนะคะนะเขย่าขวดก่อน ปิดตาปิดปาก แล้วก็ประมาณ 8-10 นิ้วนะคะ แล้วก็ ฉีดเป็น X ตัว X หรือว่าตัว T นะคะ แต่ก็คือเอาจริงก็ฉีดทั่วนะ น่าจะประมาณนั้น แล้วก็ทุกคนอย่าลืมช่วงไหนแต่งหน้าบ่อยๆ อะไรยังไง อย่าลืมผลัดเซลล์ผิวนะคะ salicylic acid mandelic acid อะไรต่างๆนะคะ หรือว่า AHA ไปเลยก็ได้เนาะ แล้วก็เพื่อไม่ให้อุดตันต่างๆ นานานะคะ แล้วก็มาร์กหน้าบำรุงอะไรยังไงด้วยนะคะ ช่วงของช่องว่าเราไม่แนะนำยังไงบ้างนะคะ ก็ไม่แนะนำก็คือ 100% ร้อยทั้งร้อยแบรนด์เนมนะคะ โดยเฉพาะเครื่องสำอางของเขานะคะ skincare ด้วย skincare ก็แย่ skincare ยิ่งแย่กว่าเครื่องสำอางค่ะจริงๆแล้วแบรนด์เนมเคาน์เตอร์แบรนด์ทุกอย่างที่อยู่ในห้างนะคะ โดยเฉพาะ skincare และก็เครื่องสำอางนะคะ คือไม่ดีแน่นอน มีน้ำหอมแน่นอน1,000,000%นะคะ ย้ำ น้ำหอมคืออะไร fragrance เขียน fragrance เลยนะคะ เขียน perfume หรือว่าที่แฝงเป็นน้ำหอม เช่นพวกกลุ่มมะนาวต่างๆนะคะ น้ำมันหอมระเหย essential oil นะคะ ดอกไม้โดยเฉพาะ rose อะไรต่างๆ พวกนี้ coconut oil coconut oil นะคะ ไม่ใช่ coconut เฉยๆนะ coconut oil เนาะ คือพวกเนี้ยทุกคนต้องเข้าใจว่ามันเป็น marketing เป็นประสบการณ์ เป็นการตลาดแบบ โอ้ใช้แล้วแบบแบรนด์เนมรู้สึกดีหอม ใช้แล้วแบบรู้สึกหรู รู้สึกแบบแพงขึ้น คือจริงๆมันไม่ใช่เลยแบบ ใครเคยมันเหมือนเป็นสมองเราอะนะคะ แบบไอ olfactory อะไรสักอย่างปะส่วนที่รับกลิ่นนะคะ เหมือนเราได้กลิ่นนี้เฮ้ยละมันจะเอาความทรงจำเหมือนใครเคยได้กลิ่นอะไรสักอย่างแล้วแบบความทรงจำแบบเกี่ยวกับกลิ่นนั้นกลับมาปะคะ คือมันเป็นแบบ คือทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะเขาวิจัยเขาคิดมาแล้วคือไม่ควรใช้เด็ดขาดเลยเนาะแบบจริงๆแล้วก็แบบ ไม่อยากจะพาดพิงถึงแต่ว่าเราเจ็บมาเราเจอมาเยอะเราลองผิดลองถูกมาเยอะแบบมันฝังใจนะคะแต่ว่าดาราฮอลลีวูดหรือว่ายูทูบเบอร์ที่ออกแบรนด์ตัวเองเราก็ไม่แนะนำนะคะคือ เขาขายแบรนด์เขาขายตัวเขาเองอะนะคะมันไม่ได้ขายความดีของผลิตภัณฑ์จริงๆอะเนาะโอเคไม่ว่าเราไม่ว่าโอเคอันนี้มีคนถามมาว่า อาวิโนนะคะตัวอาวิโนล้างหน้าซื้อได้ที่ไหนบ้างนะคะเข้าใจว่าแบบใน Lazada ใน Shopee อะไรเงี้ยร้านฮิ้วก็น่าจะมีนะคะแต่ว่ามันก็เสี่ยงเรื่องแบบของปลอมอะไรเงี้ยเนาะก็ อย่างเราเนี่ยใช้ iHerb อีกอันคือของ Look Fantastic นะคะ lookfantastic .co.th เนาะของประเทศไทยนะคะสามารถใช้โค้ดลดได้เทียนมีลิงก์ข้างล่างให้นะคะแบบสามารถใช้โค้ดลดได้แล้วก็ร้านเว็บเนี้ยโค้ดลดบ่อยมากโค้ดลดบ่อยมากแบบคอยเช็ค ตลอดนะคะอย่างล็อตล่าสุดของเราอะทาดาเอาให้ดูล็อตล่าสุดของเราก็คือซื้อมา7ขวดนะคะ ตามนี้เลยแบบ 1,600 กว่าบาทปะก็คือตกขวดแล้วแบบ200กว่าบาทเองอะจริงๆถ้าใครรู้อะ ก่อนที่จะแบบ inflation ก่อนที่จะของราคาแพงอะมันจะประมาณ300กว่าบาทหลังจากที่ราคาแพงของราคาแพงก็ประมาณ400กว่าบาทอะไรเงี้ยค่ะก็คือเราซื้อได้200คือเนื่องจากโค้ดลดของเว็บนะคะแล้วก็แบบใช้โค้ดเพิ่มเองอะไรเงี้ยคือมันดีมากแบบทุกคนลองนะคะตัวนี้ก็คือถ้าซื้อครบเหมือนถ้าซื้อครบ 1,500 หรือ 1,600 นี่แหละก็คือสั่งฟรีเนาะแล้วก็แบบซื้อไม่เกินประมาณเนี้ยก็คือมันไม่เสียภาษีเพิ่มนะคะนะนั่นแหละก็ลองไปใช้ Look Fantastic ดูนะคะมั่นใจ 100% ว่าเป็นของแท้นะคะวันนี้น่าจะประมาณนี้ยังไงก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอแล้วก็กดติดตามช่องให้เทียนหน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้กันหน่อยคอนเทนต์ ความรู้เกี่ยวกับ skincare ต่างๆมาแบ่งปันกันอีกนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะทุกคนบ๊ายบาย